ความ
อุ้ยตื่นเต้นมากอ่ะ อะไรนะครับ มีไลฟ์ด้วย สวัสดีครับคนในไลฟ์ดูอันนี้เริ่มแล้วครับเริ่มไลฟ์แล้วสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับไลฟ์ทุกคนสวัสดีครับสวัสดี โอเคครับโอเคครับเอาหน้าดีไปก่อนอ่ะ
เอาหน้าดีไปก่อน
จริงฮะโอ้ยคิดว่าพี่ๆจะมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
แสบตามาก
ครับผม
เขาเจอไงเขาก็เลยมา
โอ้โห ผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย
คนหน่อยนะลูก
ได้เลยครับสบายมากครับ
คนไปคนหกฉัน
คนหน่อย
<laughs> สบายมากสบายมาก
อ่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดี
ครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเจเลอร์ครับผมเจเลอร์ฮะ
ตอนนี้เรียกว่าวันนี้มาเปิดตัว
ครับ
เพลงใหม่
อัลบั้มใหม่เลย
อุ้ยทำเป็นอัลบั้มเลยเหรอ
ใช่เพราะว่า หนึ่งเพลงมันน้อยเกินไปผมว่าเรามาทั้งที่
ไม่สมศักดิ์ศรี
มันมาทั้งกลับมาทั้งทีมันก็ต้องมาแบบหลายๆเพลงหน่อยเป็นอัลบั้มเต็มไปเลยใช่เป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของเจลเองนะครับผมครั้งนี้ครับผม
ชื่ออัลบั้มอะไรคะ
ชื่ออัลบั้มว่า Black Rose ครับผม
ทำไมชื่อนี้
ก็ จริงๆอ่ะตอนที่ผมคิดอัลบั้มเนี้ยมันไม่ค่อยแบบ มีอะไรมากเท่าไหร่ตอนนั้นผมดูหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังเศร้ามากๆแล้วมันเขาไปหยิบกุหลาบอะไรนะดอกกุหลาบขึ้นมาแล้วทีนี้เขาเหมือนแบบว่ามองดอกกุหลาบสักแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบว่าคิดอะไรสักอย่างแล้วผมก็ระหว่างดูอยู่ผมก็นั่งกำลังจะลงใน X ว่าผมจะทำอัลบั้มชื่ออะไรดี ผมก็เลยคิดว่า Rose ไว้ก่อนตอนแรก Rose บางทีก็แบบ Rose Mary Rose อะไรต่างๆว่าไปอะไรอย่างนี้แล้วอยู่ดีก็นึกคำ ขึ้นมาได้คำหนึ่งเป็นสีที่ชอบเป็นดอกกุหลาบที่ชอบก็คือดอกไม้สีดำดอกกุหลาบสีดำผมก็เลยตั้งชื่อว่า Black Rose ใช่แล้วก็เพลงในอัลบั้มเนี่ยก็จะดึงความหมายของคำว่า Black Rose เนี่ยดึงคำว่าความหมายของดอกกุหลาบสีดำออกมาแต่ละแนวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความอ่อนแอ ความ bad boy หรือว่าความน่ากลัวความอันตรายต่างๆก็จะดึงออกมาในเพลงต่างๆหมดเลยใช่
ทำไมเจลถึงบอกว่าBlack Rose มันมีความเอางี้ Black Rose มันมีความหมายกับเจลว่าอะไรก่อน
ครับ สำหรับผมคำว่า Black Rose มันคือมันเป็นการเขาเรียกว่า แข็งนอกอ่อนในมากกว่าแบบว่าภายนอกมันอาจจะดูแบบว่าอันตรายมันอาจจะดูแบบเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมันคือสีดำอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งดอกกุหลาบมีหนามอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วข้างในมันก็คือปกติทั่วไปมันก็คือดอกไม้ดอกหนึ่งใช่บางทีดอกกุหลาบสีดำเนี่ยมันอาจจะเป็นดอกไม้ที่ เขาเรียกดอกไม้ที่มันพิการอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เซลล์ของมันอะเซลล์มันไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยใช่ครับผม
มันไม่สมบูรณ์ เราก็เลยแต่ตอนนั้นคือสิ่งที่คิดไว้ก็คือมีคำว่า Rose แล้วแหละแล้วก็คือ
มีคำว่า Rose ละ
Black ค่อยมา
Black ค่อยมาทีหลังเป็นสีที่ชอบด้วย
เออ
ใช่ครับผม
แล้วก็แปลว่าถ้าดูอย่างเงี้ยมันดูหมดไหมอัลบั้มเนี้ย
อัลบั้มนี้มีครบทุกแนวเลยไม่ว่าจะเป็นเท่ เซ็กซี่แล้วก็มีเศร้าแล้วก็ซนๆด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็จะเป็นเพลงแบบ
เดี๋ยวนะฉันนึกไม่ออกเลยว่าคำว่า Black Rose มันจะโซนๆยังไงวะ
มันมี คือในความซนของมันจะเป็นความซนที่แบบว่าซนที่มีความ bad boy ของมัน
อ๋อ
มีความ bad boy มีความ Black Rose ของมันอยู่
เออ
ใช่อย่างดุดันมันก็ตามอยู่แล้ว Black Rose อะไรเงี้ยส่วนความเซ็กซี่มันก็ เวลาเราเห็นดอกกุหลาบสีดำอะไรเงี้ยมันก็เซ็กซี่ได้อะไรได้ใช่เราก็ดึงความหมายของมันมาแต่งเป็นเพลงหมดเลย
อ่า เดี๋ยวนะอัลบั้มนี้มีกี่เพลง
มีทั้งหมด4เพลงหลักครับผมแล้วก็1 special song เป็นเพลง Special Track
เออ
เกือบหลุดพูดแล้วเมื่อกี้นะ <laughs> เกือบหลุดพูดแล้วนะครับผมก็จะมี5เพลงนะครับผมทั้งหมดในอัลบั้มนี้
อืม
เพลงแล้วสไตล์เลยเพราะเมื่อกี้แบบหลายสไตล์มาก
ใช่ หลายสไตล์เลยแต่ละเพลงเนี่ยคนละสไตล์หมดเลยใช่
อืม อืมอ่ะงั้นเล่าก่อนว่าการทำงานของอัลบั้มเนี้ยมันเริ่มจากอะไร
ครับ ครับ การทำงานของอัลบั้มนี้เริ่มจากผมรู้สึกว่าผมว่างเกินไป อันนี้จริงๆเรื่องจริงผมรู้สึกผมว่างเกินไปแล้วผมแบบอยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยผมก็เลย ทำการไปเรียกว่าไป subscribe เป็นโปรแกรมทำเพลงเป็นโปรแกรมทำ beat ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยไปทำมาไป subscribe เสร็จปุ๊บผมก็เลยแบบเอ๊ะ เล่นดนตรีไม่เป็นนี่หว่า <laughs> ทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยผมก็เลยลองนั่งงมนั่งอะไรไปอย่างเงี้ยใช่สุดท้ายแล้วก็ได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนๆรอบๆตัวมาช่วยกันทำในอัลบั้มนี้เหมือนกันใช่
เดี๋ยวนะคือเล่นดนตรีไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเล่นดนตรีไม่เป็น
แล้วก็คือว่างก็เลยไปโหลดโปรแกรม
ว่าง ใช่ครับผมแล้วก็อาศัยความที่เราฟังเพลงเยอะเราชอบ beat แบบนี้เราชอบเสียงเครื่องดนตรีแบบนี้แล้วก็มาใส่มาใส่มาใส่ใช่เอาความชอบของเรามาใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำตามที่เพื่อนสอนว่าแบบว่าต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะใช่ครับผมเพราะฉะนั้นอัลบั้มเนี้ยก็จะมาจากผมเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในภาคของดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงรวมถึงการ arrange ต่างๆด้วยภาพรวมของอัลบั้มนี้ก็มาจากผมหมดเลย
แต่คำว่าบอกว่าเราว่างเกินไปมันใช้คำว่าว่างเกินไปเนี่ยมันเริ่มตอนไหน
มันเริ่มจาก
เมื่อ
ตอนที่ผมไม่มีงานนี่แหละ
ไม่หมายถึงเว้ยช่วงเวลาช่วงเวลา
อ๋อช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่ คือ ช่วงเวลาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านี้แล้วกันที่มันไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ มีงานให้ทำมากเท่าไหร่ใช่วันๆก็จะมีแต่เลี้ยงแมวอยู่บ้าน เรียนแล้วก็กลับบ้านกินข้าวซึ่งชีวิตมันค่อนข้างจะวนลูปมากเกินไปแล้วแบบก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ทำงานเยอะมาตลอดผมเลยแบบชินกับการที่เราต้องขยับร่างกายใช้ความคิดใช้สมองตลอดเลยอะไรเงี้ย
แล้วอยู่นิ่งๆเฉยๆ นานแค่ไหนถึงคิดว่าเฮ้ยมันพอมันต้องพอแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ครับ โอ้ยจริงๆประมาณ2-3 ชั่วโมงผมรู้สึกเบื่อแล้วใช่
โอเค
จริงๆผมว่าถ้าสมมติผมอยู่ห้องนะ1 ถึง 2 ชั่วโมงปุ๊บมาละตักอึแมวบ้างล้างจานนู่นนี่ผ้าปุ๊บ เหลืออยู่ตัวเดียวก็ต้องซักอะไรเงี้ยอืม
คือเป็นพวก alert อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับผมอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้เลยดีอย่างตอนนี้ผมมือสั่นไปหมดละ เกรงเกรงอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่ๆเยอะขนาดนี้นานมากแล้ว
เพราะแสดงว่าเราไม่ได้แบบติดโซเชียลไม่ได้เสพโซเชียลเลยต้องหาอะไรทำแบบให้ active ตลอดเวลา
ก็ดูโซเชียลตลอดละกันดูโซเชียลตลอดแต่ว่ามีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ทำงานเนี้ยครับทำคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยก็ แทบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมากเท่าไหร่ละกันใช่เพราะเราเอาหัวเอาความคิดทุกอย่างมาลงกับคอนนี้หมดเลยใช่เอาเวลามาให้กับตรงนี้หมดเลย ใช่ครับผม
เริ่มต้นการทำอัลบั้มเนี้ย เมื่อย้อนกลับไปกี่เดือนกี่ปี
อัลบั้มนี้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมฮะระยะเวลาก็ประมาณ 3เดือน
เดี๋ยวนะมีนาคมปีนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะนี่เดือนอะไรอ่ะ
เออ
มิถุนา
เดือนหกก็ 3 เดือนเองนะเจล
ประมาณ 3 เดือน
ใช่ครับเอาจริงๆมันก็สำหรับผมมันก็ถือว่านานนะเพราะว่าเราทำทุกวันไง
3 เดือนกับ5เพลงเลยนะ
เออ
ใช่คือ บอกไงดีอ่ะ มัน อะไรที่ใช่มันจะชอบมาในเวลาที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่คือบางทีผมนอนนอนอยู่ผมอยู่ดีๆคิดขึ้นมาได้ผมก็ลุกขึ้นมาทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ mood เพลงมันค่อนข้างถ้าเมื่อกี้บอก mood มันแบบ
อืมอืม
ครับ
หลายอารมณ์แบบหลายอย่างมาก
ครับ
5เพลงมันมายังไงอะ
แต่ละเพลงก็จะมาจากสิ่งต่างๆที่ผมเจอนี่แหละอย่างเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า Black Rose อ่ะเพลงหนึ่งมีชื่อเพลงว่า Black Rose เป็นชื่อตามอัลบั้มเลย
ก็คือชื่ออัลบั้ม
ใช่ครับผมเพลงนี้ก็จะมาจาก คำพูดต่างๆที่คนต่างๆเขาพูดถึงตัวเรา
อืม
ใช่แล้วก็ตีออกมาเป็นเพลงนี้อย่างเพลง ซีโมซีโมจะเป็นเพลงเศร้าๆช้าๆก็จะมาจากชีวิตช่วงหนึ่งของเราเหมือนกันที่เราต้องเจอกับอะไรที่ค่อนข้างเศร้า
อืม
ละกันในเรื่องของทั้งความรักแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็อย่างเพลง อะไรอีกอะ จะหมดอัลบั้มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเป็นเพลงในเพลงในอัลบั้มนี้เป็นเพลงไทยหมดเลยถูกปะหรือเป็นเพลง
ครับ เป็นภาษาไทยมีภาษาไทยแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า อ่า
ภาษาอังกฤษครับผมช่วงนี้อยาก speak English ครับผมใช่เลยเวอร์ไวไงเวอร์ไวอยากขาย
แต่เจลเลือกที่จะ ปล่อยเป็นอัลบั้มออกมาเลย
ใช่ครับผมเพราะว่า
ไม่ได้แบบรอว่าโอเคทำหนึ่งซิงเกิลให้ทำงานไปก่อน
ครับ ครับผมสำหรับผมผมแค่รู้สึกว่าเหมือนพอทำมาแล้วปุ๊บเราอยากให้ทุกคนได้ช็อปมากกว่าแบบว่าบางคนชอบแนวนี้บางคนชอบแนวนี้อะไรเงี้ยอยากทำออกมาทีเดียวให้คนเขารู้เลยว่าจริงๆตัวตนของเราสามารถทำได้หลายแนวสามารถทำได้หลายแบบอยู่ที่ว่าคุณจะชอบเราในแบบไหนอะไรเงี้ยในอนาคตก็คงอาจจะทำออกมาทีละซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลละครับผม
ซึ่งมันก็เสี่ยงนะการที่เราอยู่ๆเราโยนอัลบั้มมันหมายถึงว่าโอเคมันเป็นตัวตนเราทั้งหมดแหละแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวตนตลาดในตอนนี้
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ ครับผมก็สำหรับผมผมไม่ค่อยคิดมากกับเรื่องความเสี่ยงนี้เท่าไหร่มันแน่นอนมันเสี่ยงครับผมแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นในช่วงเวลาที่เราทำมันในช่วงเวลาที่เราทำอัลบั้มนี้ขึ้นมามันเกิดจากความชอบมันเกิดจากความที่เราอยากทำมันจริงๆการที่จะปล่อยออกมาผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียดาย
อืม
ที่จะไม่มีคนฟังหรือเสียดายที่จะไม่มีคนดู MV เราอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยใช่แค่รู้สึกว่าเราอยากทำออกมาให้หลายๆคนที่เขาเฝ้ารอผลงานเราในช่วงที่เราหายไปนานอะไรเงี้ย ได้กลับมาเห็นเราในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่วันนี้เรายังทำสิ่งนั้นอยู่ ในเรื่องของการร้องการเต้น
เพลงนี้จะทำเองหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างครับผม
ลงทุนเองปะ
อ่ะ ลงทุนเองทุกอย่างครับ อุ้ยแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าอย่างน้อยๆเราประหยัดค่าทำเพลงอ่ะ <laughs> ใช่ครับผม
เพราะเราทำเอง
เราทำเองแต่มาผมก็ไม่กล้ารับประกันว่ามันจะดีมากขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบแหละ มันก็โยกหัวอยู่อย่างนี้เลย
ไม่พอปล่อยอัลบั้มเลยอ่ะมันจะเป็นเรื่องห่วงเรื่องยอดวิวของแต่ละ
ครับ
อืม
เพลงไหมอ่ะ
ครับ สำหรับผมผมไม่ห่วงมากเท่าไหร่เอาจริงๆมีคนฟังหนึ่งคนสองคนหรือ10คนผมก็โอเคแล้วผมดีใจแล้วอย่างน้อยๆมีคนกดผ่านเข้ามาฟังในเพลงผมผมก็ดีใจแล้วครับผมใช่คืออย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มนี้ออกมาผมก็ทำเพลงหนึ่งออกมาแล้วเป็นเพลงชื่อเพลงว่า CMN Call My Name เพลงนั้นก็ แค่รู้สึกว่าอยากทำยอดวิวก็ไม่ได้สูงมากอะไรแต่ก็มีหลายๆคนร้องได้ผมก็ดีใจแล้วการที่ผมได้ทำเพลงออกมาแล้ว มีแค่จำนวนหนึ่งที่เขาร้องเพลงผมได้ผมก็ดีใจแล้วครับ
รู้สึกความเป็นแบบ artist ของเราแบบเหมือนหลายๆคนที่มันมีความเป็น
ครับ
artist เขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องยอดวิวเพลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนทำเพื่ออยากให้แบบให้คนฟัง
ครับครับผม ครับ
เออสำหรับเราอะ
ผมก็ยังไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็น artist ที่แบบ artist ติดขนาดนั้นได้นะครับผมเพราะว่า มันก็ยังห่วงยอดวิวอยู่บ้างอ่ะแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าในช่วงเวลาที่ผมทำอัลบั้มนี้ช่วงเวลาที่ผมเขียนเพลงนี้ลงไปมันเป็นช่วงเวลาที่ผมอยากให้ใครหลายๆคนได้ฟัง อยากให้ใครหลายๆคนได้รับรู้ว่าณตอนที่ผมแต่งเพลงนั้นอ่ะผมรู้สึกยังไงแค่นั้นเลย ใช่ครับผม
มันไม่ได้เป็นห้าเพลงเนี้ยมันโอเคมันเป็นตัวตนเจลทั้งหมดแต่คนอื่นเขาจะสัมผัสได้ใช่ปะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าคนเราฟังเพลงก็อาจจะต้องอินกับเพลงเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สามารถได้ ครับ ครับผมบอกเลยว่าในทั้งห้าเพลงที่ผมได้ทำไปก็อิงมาจากหลายคนเหมือนกัน <laughs> มันหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจเพลงของมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะมีภาษาอังกฤษเยอะไปด้วยอะไรเงี้ยบางทีมันมีเรื่องของ
อืม
pronoun ที่ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็อาจจะทำให้อินบ้างไม่อินบ้าง
เชื่อว่ามันจะอินคือ
ใช่แต่ว่าผมพยายามทำให้ vibe ของเพลงทำให้ mood ของเพลงให้เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุด
อ๋อ
ใช่ครับผม
แต่เมื่อกี้ที่เราบอกคือว่าเพลงมันหลายแนวและมาจากประสบการณ์ตรงของเรา
ครับ ครับผม
มีเพลงเศร้า
ครับ
มีเพลงสุข
ครับ
อืม อยู่ปนๆกัน
ครับ
แปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือ
สมองแตกครับ <laughs> เรียกว่าช่วงเวลาที่แบบ
แนวนี้เหรอ
มันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นละกันเออมันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็แต่ว่าในช่วงเวลาที่มันไม่ดีมันก็มีเรื่องดีๆขึ้นมา
อืม
ใช่ในช่วงเวลาที่มันกำลังจะดีมันก็ดันมีเรื่องอะไรเข้ามาขัดอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า
อืม อืม เมื่อกี้มีเพลงหนึ่งก็คือ Black Rose ที่เจลบอกว่าเออเป็นเพลงที่มาจากสิ่งที่ทุกคนพูดถึงเรา
Black Rose ครับ พูดถึงใช่ครับผม
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเนื้อหาของเพลงมันประมาณไหน
เนื้อหาของเพลงเอาโดยรวมแล้วกันนะครับผมเขียนไปประมาณว่า เปรียบตัวเองเป็นดอกกุหลาบ Black Rose แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ฟังเราอยู่ แค่อยากจะบอกเขาว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นคนอันตรายขนาดนั้น ไม่รู้ว่าใครพูดถึงเราแบบไหนแต่จริงๆแล้วอ่ะข้างในเราก็เป็นคนปกติเหมือนคุณนี่แหละเราเป็นคนอบอุ่นนะเราแค่อยากดูแลคุณให้ดีที่สุดเราแค่อยาก take care คุณเราแค่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตในทุกๆวันแค่นั้นเองใช่ครับผมซึ่งมันก็มีอยู่ท่อนหนึ่งที่มันจะร้องว่า ผมจำเนื้อเพลงไม่ได้ด้วยซ้ำ
ตัวเองจริงปะเนี่ย ไอ้ที่นึกสภาพมา10 กว่านาทีมีเพลงจริงปะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนั้นที่แบบว่าคือหลายๆคนชอบบอกว่าผมดู bad ผมดูแบบว่าผมดูแบบ ดูไม่ดีอ่ะอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาเป็น ในการแต่งเพลงครั้งนี้ใช่เพลงนี้
แปลว่าจริงๆก็รับสารมาบ้างว่าแบบคนพูดถึงเรายังไง
โอ้ ผมส่องโซเชียลตลอดแหละ
เอาเราไม่หน่อยเหรอเวลาส่องแล้วแบบ
<laughs> ใช่ ไม่น้อยผมไม่น้อยมีน้อยมีน้อยแล้วกันไม่กล้าบอกว่าไม่น้อย <laughs> มีน้อยบ้างมีน้อยบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็คือคนอื่นเห็นเราไง
อืม
ใช่แต่ละคนเห็นเราไม่เหมือนกันสายตาแต่ละคนมุมมองแต่ละคนบางคนอยู่ตรงข้างๆเขาก็จะเห็นเรามุมนี้อยู่ตรงๆก็จะเห็นเรามุมนี้แต่ละคนมุมมองไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แต่จริงๆเราอยู่ตรงเนี้ยมาแบบก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะเรากับตรงเนี้ยกับความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะให้คนรู้จักเรามากขึ้นในความเป็นเราอะ
ครับ ครับ ครับ
กับอัลบั้มเนี้ย
ก็หวังว่าหลายๆคนจะได้เห็นผมในอีกเวอร์ชันที่ตอนเป็น last one หรือตอนเป็นอะไรก่อนอันนี้ที่ผมไม่เคยได้ทำ ผมไม่ได้ งัดความสามารถตัวเองออกมาได้เต็มที่ขนาดนั้นด้วยหลายๆอย่างในครั้งนี้ผมบอกเลยว่าอัลบั้มนี้มันทุกคนจะได้เห็น skill ทุกอย่างของผมที่ผมจะถ่ายทอดมาให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทั้งการเต้นร้องหรือว่าแรปนั่นเอง
ถ้าคน
เจอกัน
ฟังอัลบั้มเนี้ย
ครับ
จะรู้จักเจลในมุมไหน ที่เราสื่อจะสื่อออกไป
อยากให้เขาแบบ
ไม่ตลกละกัน <laughs> คือทุกคนชอบมองว่าเจเป็นคนตลกอ่ะเข้าใจปะใช่จริงๆผมก็เป็นคนตลกนั่นแหละแต่ว่าคือแบบว่า <laughs> ไม่หมายถึงว่าแบบเวลาเราขึ้นเวทีอะไรต่างๆเราก็จะมีมุมที่แบบว่าเราขี้เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าในอัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มที่ทุกคนจะได้เห็นความหล่อความเท่แล้วกันคือผมไม่กล้าพูดกันเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะเข้าใจปะ เอาเป็นว่ามันจะได้เห็นอีกมุมนึงที่ผมรู้สึกว่าผมอ่ะอยากคนให้ คนดูคนฟังเพลงอ่ะได้เห็นผมหล่อบ้างได้เห็นผมเท่บ้างได้เห็นผมดุดันบ้างอะไรเงี้ย
อ้าวแต่ก็มีหลายคนเขาก็บอกว่าเออก็เธอก็หล่อ
ไม่มีแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> ใช่ทุกวันนี้เดินนี่แค่เดินผ่านเนี่ยตอนที่ผมเดินมาทุกคนก็มีหลายคนขำอยู่นะเอาจริงๆนะ
จริงเหรอ
เขาเห็นหน้าผมเขาก็ขำกันแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เออแต่ในมุมที่เราสื่อนอกจากความหล่อความเท่
เราเป็นคน ครับ
เบื้องต้นอะเขาเรียกอะไรมุมลึกๆมันคือเรื่องอะไรอะที่เราอยากให้เพราะว่าอะอย่างที่เจลบอกว่าคนอาจจะมองว่าเจล
ครับ
bad boy
ครับ
ในอันเนี้ยจะเห็นได้เห็นไหมว่าแบบจริงๆแล้วเราเป็นยังไง
ได้เห็นแน่นอนได้เห็นทุกเพลงเลยเอาจริงแต่เพลงแรกเลยเดี๋ยวใครดูนะเริ่มคอนปุ๊บทุกคนได้เห็นเลยว่าผมเป็นยังไง
อยากให้เขาเปิดใจรับเราในด้านไหนที่ทำอัลบั้มเนี่ยอยากให้เขาเปิดใจรับ
อยากให้เขาเปิดใจรับเราในด้านของความหล่อ
อ่าก็เป็นเจล
เป็นเจลในเวอร์ชันที่ไม่ติดตลกอ่ะเข้าใจปะหล่อเท่
หล่อเท่
เอาตอนนี้ก่อน
แล้ว เออ
เอาตอนนี้ก่อน
เอาหล่อเท่ไหนไหนเจหล่อเท่เรียนมาเจหล่อเท่
เนี่ยเอาตอนนี้ก่อน
มันทำไม่ได้อะเหรอเอาไปนว่าอยากให้เขายอมรับในความสามารถของเราจริงๆแล้วกันคือตอนก่อนอันนี้ผมไม่ค่อยได้เต้นเยอะเท่าไหร่ผม
อืม อ๋อ
เออด้วย choreograph ท่าต่างๆด้วยมั้งด้วย ใช่นะครับผมครั้งนี้ผม ได้ทำเองหมดเลยผมก็อยากทำ ทุกอย่างเลยแล้วกันอยากใส่อะไรผมใส่เต็มที่เลยในอัลบั้มนี้ครับผม
ก็คือจะได้เห็นในมุมที่ว่าอ่ะเราเป็นศิลปินมากขึ้น
ใช่ครับ
ได้แสดง มี perform การเต้นการอะไรมากขึ้น
ใช่ ใช่นั่นแหละทุกคนจะได้เห็นผมยืนอยู่คนเดียวได้อย่างภาคภูมิใจแล้วครับผม
อ๋อ
ใช่ นี่แหละที่พี่ๆเขาอยากได้คำตอบแค่นี้แหละ
ไม่บอกใคร อ่ะก็คือเพลงนี้คือเป็นอัลบั้มเป็นดาวน์โหลดหรือว่ายังไง
<laughs> อ่า เป็นฟังทางสตรีมมิ่งได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมครับผมก็ MV จะปล่อยในวันนี้ครับผมที่22นี้ตอน2ทุ่มนะครับผมแล้วก็ สามารถฟังได้ในทุกสตรีมมิ่งในวันที่26ครับผม
เดี๋ยวนะ MV 5คนเหรอหรือว่า MV แค่เพลง
MV แค่เพลง
วันเนี้ย
วันนี้ครับ
วันนี้ที่จะได้ดูคือ MV คน
เป็น MV หนึ่งเพลงครับผมของเพลงชื่อว่า
อ่า
Feeling You หนึ่งในอัลบั้ม
อ่า
ใช่
ก็คือ2 ทุ่มที่ไหนยังไงคะ
สามารถดูได้ทาง YouTube นะครับผม GELER Official นะครับผมแล้วก็วันที่ 26 นะครับผมอย่าลืมไปฟัง ทุกเพลงในอัลบั้มเราเลยใช่ครับผมได้ทุกสตรีมมิ่งเลยใช่วันที่ 26 ก็ทุกคนจะได้ฟังทุกเพลงในอัลบั้มเลย
อืม กว่าจะมาถึงวันเนี้ย
ครับ
ผ่านมาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้านับตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นก่อนเข้าประกวดแล้วจนมาเป็น
ใช่ ครับ
LAZ1จนมาถึงวันเนี้ย
ครับ
เยอะมากเหมือนกัน
ใช่ครับผมสงกรานต์ปีหนึ่งผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้ว
อ่า
ลอยกระทงเราก็ผ่านมาหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้
เออ
สงกรานต์อีกรอบมันก็คงจะผ่านไปธรรมดาไม่ได้มันก็คงมีผมโชว์อยู่ในสักงานหนึ่งแหละเออมันก็ต้องมีบ้างแหละนะมันต้องมีบ้างแหละมันก็เหนื่อยนะครับผม มันก็เหนื่อยแหละมันมีช่วงเวลาที่มันเหนื่อยมากๆในระหว่างการเดินทางของเราตั้งแต่ก่อนประกวดอะ
อืม
จริงๆประกวดเสร็จมาปุ๊บก็ยังเหนื่อยอยู่เหนื่อยกับเพื่อนๆ
เราเอ่ยชื่อเหรอเราเอ่ยชื่อเหรอ
<laughs> ไม่เอ่ยชื่อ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 นั่นแหละก็แต่ว่ามีความสุขมีความสุขตลอดเลยถ้าให้ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรผมก็คงไม่แก้ไขอะไรผมก็คงจะทำตามแบบเดิมที่ผมทำมา ถ้าไม่มีรายการในวันนั้นไม่มี last one ไม่มีโปรเจกต์มาหรือไม่มีเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นก่อนอันนี้มันก็คงไม่เป็นผมที่สามารถแข็งแรงและยืนตรงนี้ได้คนเดียวในวันนี้ครับผมคิดว่านะ
แต่มันเหนื่อยแต่มันดูเหมือนเจลก็ไม่ได้ท้อ
ท้อแหละ <laughs> ท้อแหละแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่อยากเอาพลังลบไปใส่คนอื่นมากกว่าเวลาเราท้อเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า พี่ผมท้อ
อ่า
ผมเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ยผมอยากนั่งอะไรเงี้ย
เก้าอี้
ไม่เอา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  มันสมมุติ
อ๋อ
ใช่
โอเค
ใช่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 เราแค่อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขกับเราแค่นั้นแหละใช่
แล้วจากวันนี้เราอยากให้แฟนๆเรียกเราว่าอะไร พี่เจลเลอร์หรืออะไรอะไรเงี้ย
ในวันนี้ ทุกคนสามารถเรียกผมได้แบบเดิมอะแต่ว่าวันนี้ผมมี AKA แล้วนะผม GELER_K ครับผม ไม่เท่เท่าไหร่เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
อะไรนะ
เจลเลอร์เค้ก
อ่ะให้พูดใหม่อะแบบเท่ๆแบบที่จะขายอัลบั้มได้อะเอาไหม
ก็ทุกคนสามารถเรียกผมแค่ชื่อผมได้แหละ อะไรวะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ <laughs> เรียกเราว่าอะไรเรียกเราว่าเป็นศิลปินเดี่ยวได้อย่างเต็มปากนะครับผมว่าในวันนี้นะครับผมใช่ GELER_K GELER_K เรียกเจลเลอร์เฉยๆผมก็หันแล้วใช่
แต่ถ้าเรียกสุดหล่อหันไหม
หัน หันเหมือนกัน ผมแพ้คำนี้มากเลยเวลาเดินไปซื้อเนี่ยน้ำข้างหน้าเขาเรียกปุ๊บผมแวะตลอดเลย
ถึงจะกินน้ำมาแล้ว
เดี๋ยวกินน้ำผมก็แวะตลอดเลย
ใครอยากให้ซื้ออะไรก็คือสุดหล่อ
โอ๊ย
อะไรนะครับ
ใครอยากให้ซื้ออะไรก็คือเรียกสุดหล่อเลย
ใช่เรียกสุดหล่อเลยเรียกสุดหล่อแล้วหันเลยใช่
ตอนนี้ภูมิใจแค่ไหนในตัวเองเพราะว่าวันนี้ก็คือมีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองแล้ว
ก็ถ้าพูดตรงๆตอนแรกผมก็ยังไม่ภูมิใจในตัวเองมากเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้พอเหมือนระหว่างที่เดินมาผมเห็นหลายๆคนมาในงานวันนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเองขึ้นมานิดนึงละแต่ว่าภูมิใจในตัวทุกคนมากกว่าที่เชื่อในตัวผมที่ให้เวลากับผมที่ ไม่ทิ้งผมไปไหนเลยแล้ววันนี้มีคนใหม่ๆที่เขาเพิ่งติดตามเรามาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็มาให้กำลังใจเราในวันนี้จริงๆผมภูมิใจในตัวทุกคนมากกว่าตัวผมเองอีกใช่ครับผม
วันนี้แข็งแรงไหม
แข็งแรงครับผม
ร่างกายจิตใจ
ดีครับ
จิตใจดีไหมคะ
จิตใจดีครับ
เพราะหลายคนอาจจะเป็นห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาของคุณว่าสภาพจิตใจคุณโอเคไหม
เฮ้ยโอเคครับทุกอย่างโอเคผมสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นงานเข้าได้ครับผมใช่ MC ผมก็รักครับผมตอนนี้ผมเป็น MC อยู่ที่รายการ Thailand Music Countdown ด้วยนะครับผม
ใคร แวะก่อนแวะก่อน
ไปก่อนไปก่อนใช่ใช่ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างขอแค่มีงานผมก็ทำได้หมดแหละ
เออแล้วสถานะตอนนี้
ใช่ โสดครับผม ทำงานตั้งใจทำงานก่อนตอนนี้
ทำไมรีบตอบจังเลย
เดี๋ยวพี่ถามลึกกว่านี้เดี๋ยวพี่ถามลึกกว่านี้
ทำไมรีบตอบจังเลย
ตอบก็ถูกแล้วเราตอบถูกแล้ว
ใช่ใช่เราเรียกว่าเป็นช่วงที่เราอยากทำให้ตัวเราแข็งแรงเพื่อที่จะดูถ้าสมมุติมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาเรา อยากให้มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถแข็งแรงพอที่จะดูแลเขาได้มากกว่าใช่ครับผม
เปิดรับไหม
ตอนนี้เหรอครับก็เปิดรับนะแต่ว่ารับงานครับผมรับงานมากกว่าตอนนี้ อยากทำงานผมอยากวิ่งวันหนึ่ง10 งานอ่ะเอาจริงผมอยากเปลี่ยนชุดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ทักทายแล้วก็ไปงาน
เอออยากแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ก็คือตอนนี้แบบเราโฟกัสที่ว่า ขอทำงานก่อน
ใช่ครับผมและช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนวันนี้ผมก็รู้สึกว่า การได้ทำงานมันก็ดีเหมือนกันมันทำให้เราไม่ได้หลุดโฟกัสไปคิดเรื่องอื่นหรือว่าไปทำอะไรที่มันเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมันก็ดีเหมือนกัน
แต่สามารถ คุยกับคนเก่าได้ใช่ไหมคะ
คุยได้สบายมากครับผมสบายมากเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีใช่
พี่ก็ไม่ได้นี่ไงพี่ก็แบบว่าอยากรู้ว่าแบบ
ต้องบอกว่าเรายังคอย support ผลงานเขาอยู่ตลอดใช่ครับผมเราเห็นผลงานเขาตลอดเราก็ดีใจด้วยเพราะว่า
อืม
เหมือน เขาก็ มีชื่อเสียงมากขึ้นมีคนรักเขามากขึ้นผมก็ดีใจใช่
อ่ะแล้วรอดูผลงานเราด้วย
ได้เลยครับผม
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
อาจจะมีให้โชว์สักหนึ่งท่อนอะไร
อ๋อ
ไปดูข้างในนะ
หนึ่งท่อนออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
หนึ่งท่อน ออเดิร์ฟเหรอครับ
ออเดิร์ฟ
เพลงที่จะปล่อย2 ทุ่มวันนี้เอาท่อน
สองทุ่มวันนี้
ตีนะจำเนื้อไม่ได้
โอเคจำได้จำได้โอเคมาเราจะร้องว่า <coughs> คือผมเพิ่งกินอะไรมารู้ปะ เนี่ยแวะพูดอีกแล้ว ผมเพิ่งกินเลมอนไลม์มา
อ่าเสียงดีเสียงดี
อ๋อเจ็บคอครับผม หนึ่งสองสาม Can't let you go when I feel falling you Keep me go feeling you This time to show how many I feeling you Keep me go feeling you ประมาณนี้ คืออัลบั้มนี้มันจะไม่ได้ร้องจ๋าขนาดนั้นใช่มัน
แต่เดี๋ยวมีคนร้องไห้บนเวทีแน่
ใช่ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางแบบ perform ไปทางเต้นอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะเป็นนักร้องใช่ไหม
วันนี้เราเป็นตลกเหมือนเดิมนี่แหละครับผมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
วันนี้เราจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินที่ร้องเพลงไม่ใช่ศิลปินที่ร้องไห้
ผมไม่ร้องไห้วันนี้ผมไม่ร้องไห้
โอเค
ไม่มีวันนี้ผมไม่ร้องไห้
เดี๋ยวจะมีโชว์ใช่ไหมคะ
มีครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม
ดูได้ คนทั่วไปดูได้ปะ
เออ
ไปรอดูใน
อ๋อ
สื่อแล้วกัน
ใช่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 
อันนี้ไม่ได้น้ำตาคลอไม่ได้น้ำตาคลอ
แสบตาแสบตา
แต่ตาเด็ก
แสบตาครับแสบตาครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วอย่า โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆขอบคุณมากที่มาหากันนะครับ
อ่ะขออีกรอบนี้ก่อนนะคะ